ไม่ขนาดนั้นใช่ เป็นเหมือน เดี๋ยวยินดีกับคนอื่นไปก่อน
อ่ะเมื่อกี้เสียงเราก็ไม่เบา
อ้าวเหรอครับ
เมื่อกี้เสียงเราก็ไม่เบา
อ่า ก็ไม่ถึงกับขนาดเดินสายรับรางวัล ก็เหมือนเหมือนเป็นช่วงที่มีงานประกาศรางวัลเยอะพอดีนะครับผม ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราก็พอดีแหละ เลยได้มาเจอเจอกับพี่ๆสื่อบอก
เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองเลยไหมปีทองเลยไหม
ใช่ เรียกเรียกว่าเป็นปีทองเลยครับเพราะว่าเก็บแต่ทองเดียวไม่เก็บเงินสดเลยครับนี่
เอ
รวยเกิน
อ
รวยเกิน
แสดงว่าทองเยอะตอนนี้ เก็บแต่ทอง
ประมาณนึงประมาณนึงเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อ
อ่า จริงๆคือเราเหมือนแบบว่าได้ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทองใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือแถมแบบว่าเหมือนแบบผลงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงบ้าง
อ๋อก็ เรารู้สึกว่าปีนี้ของพวกเรามันเป็นปีที่มากกว่าการเป็นศิลปินเนาะมันเหมือนเป็นกึ่งกึ่งบุคคลสาธารณะไปด้วยอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าก็ดีครับเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ที่ เราจะได้เหมือนกับว่าลองอะไรใหม่ๆแล้วก็คอยเช็คตัวเองอยู่เสมอเนาะว่าเราเป็นคนที่ดีที่โอเคไหมเพราะในวันหนึ่งต่อให้เราเป็นคนที่เทาๆมาตลอดนะครับเราเองก็อยากอยู่ในแสงที่มันสว่างมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
แสดงว่า
เก รซกันตพงศ์ครับ
ด้วยความที่แบบว่าของปีนี้สิ่งที่เราได้รับมามันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะดีขึ้นอีก
และหนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปีอันดับที่สามได้แก่
ด้วยความสิ่งที่เราได้รับมา มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะแบบ better man มากขึ้นไหม
ขอแสดงความยินดีกับ นุนิวชววินครับ
เป็นไรนะ
Better than ดีขึ้นดีขึ้น
เอาไปด้วยกัน แน่นอนครับ เพราะเรารู้สึกว่า ถ้าเราได้เป็นคนดีมากกว่านี้
เชิญเลยนะฮะน้องนุนิวนะครับ
มันจะส่งผลวงกว้างมากกว่านี้ครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะวนกลับมาที่ตัวเราเองอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าการเป็นคนดี มากกว่านี้ คนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีมากกว่านี้ ในวันนี้สำหรับพวกเรานะ มันคือการที่ ทำเพื่อคนอื่นบ้างแล้ว สำหรับเรานะวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่า พอมาพูดถึงเรื่องการทำเพื่อคนอื่นนะสุดท้ายมันจะวนกลับมาที่เรา ใช่เรารู้สึกว่าเรื่องของสังคมมันก็คือเรื่องของตัวเราเองอะไรเงี้ย
เหมือนเวลาเราแบบว่าไปสัมภาษณ์แล้วพวกนี้มันจะมีเสียงชื่นชมว่าพวกเราแบบว่าเป็นแบบ mindset ดีมาก
อ่า
เออยังไงบ้างเอ่ย
เรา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 ไม่ได้ไม่ได้เตรียมการมาเนาะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ เราเป็นอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้พูดให้หน้าหมั่นไส้นะแต่เราเราคิดอย่างนี้จริงๆแล้วเราก็ซ้ำกี่รอบเราก็จะเหมือนเดิมอะครับไม่ได้มีอะไรใหม่เพราะว่าเราไม่ได้พยายามเหมือนพูดเพื่อให้มัน
นุนิวครับ
มีกิมมิคขนาดนั้นอ่ะเราพูดพยายามในในสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วอ่ะเราก็คงพูดเหมือนเดิมครับสามครั้งต่อไปเราคง
ไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลต่อไปนะฮะหนุ่มวัยใส
เราก็คงจะยัง
โดนใจแห่งปี
ตั้งใจทำผลงานของตัวเองในฐานะศิลปินแล้วก็คงแบ่งเวลามาทำเพื่อสังคมบ้างอันนี้เป็นเป้าที่เรายังยังอยู่ในช่วงที่กำลังจะทำอยู่แล้วก็
อันดับที่สองได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับแพทแอนนา
ยังไม่ได้สำเร็จนะครับใช่
เราคิดว่าพลังของเราอะค่ะที่ส่งไปให้เด็กๆเนาะ
เชิญเลยครับ
มันจะทำให้แบบเหมือนแบบทุกอย่างมันดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมหมายถึงว่าส งคมด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
แน่นอนครับเรื่องเรื่องแบบพลังที่มันแบบว่า เราได้รับจากเด็กๆเอาจริงๆเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนอะ พลังของน้องที่ส่งกลับมาถึงเราเนี่ยทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่แล้วครับ คือแบบเช็คตัวเองมากขึ้นผมรู้สึกว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่ผมอะ
ใช่
แบบชอบตัวเองที่สุดเพราะว่า เหมือนได้เช็ควิธีคิดตัวเองได้รู้ว่าเราขาดตรงไหนหรือแบบว่า ตรงไหนมันไม่โอเคบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแล้วพอเราได้ปรับตัวเองแล้วก็ได้ส่งพลังให้น้องๆน้องๆดีขึ้นปุ๊บมันก็สังคมดีขึ้นอยู่แล้ว
เลี่ยงไม่ได้ว่าพวกเรามีอิทธิพลต่อเด็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นเอ่อไม่ว่าจะเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ตามอะแน่นอนว่ามันส่งไปถึงเด็กๆแน่ๆครับเอาเอาอันใกล้ที่สุดอย่างเช่น เอ่อในรอบสิบปีอ่ะไม่มีการซ้อมดนตรีไม่มีการเล่นดนตรีมานานมากแล้วอ่ะเรารู้สึกว่า
สำหรับคนคนในสังคม
สำหรับคนในสังคมวงการดนตรีนะ
อ่า
แต่ว่าณวันที่เพลงทรงอย่างแบดทำงานอ่ะเรารู้สึกว่า
แคทแอตลาสครับยินดีด้วยครับ
เออสังคมมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น ทำไมเราจะไม่เปลี่ยนพลังตรงนั้นอ่ะให้มาให้มันมากลายเป็นเรื่องของ
และเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับและหนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปีอันดับที่หนึ่งได้แก่
เรื่องสาธารณะบ้างเรื่องของสังคมบ้างมันน่าจะทรงพลังเหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับ
ถามถึงคิวงานหน่อยตอนนี้ยาวไปถึงไหนแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับมิวออน
โอ้โห
ตรงเนี้ย
เรียนเชิญเลยครับ
เอาไป เอ่อไปถึงปีหน้าแล้วครับ
ประมาณปีหน้า
ใช่จริงๆมันไม่ได้แบบ Amazing อะไรขนาดนั้นนะจริงๆมันคือเขาก็จองไปเรื่อยๆอะครับใช่ถึงประมาณ เอ่อกลางปีอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเหมือนสำรองคิวไว้เพราะว่าเราอาจจะไม่
ต้นปีกลางปี ใช่
อาจจะไม่ได้ เน้นทัวร์เยอะอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้รับเยอะขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเราก็รับเท่าที่เราไหวเพราะเพราะอย่างที่บอกเอ่อ part ของเรามันเปลี่ยนไปพอสมควรเราไม่ได้เป็นศิลปินที่เหมือนกับว่าออกไปทัวร์ตามร้านเหล้าเหมือนเดิมอย่างเดียวแล้วเรากลายเป็นว่าเหมือนเรามีงานที่มันเป็น commercial มากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้องเอ่อ balance ตรงนี้ให้ดีใช่งานมันไม่ได้แน่นมากแต่ว่ามันค่อยๆ balance ไปแต่ละเดือนให้มันพอเหมาะพอควรอะไรเงี้ยครับ
และอาการป่วยล่าสุดล่ะคะ ที่ต้องแบบพักงานไปอ่ะ อันเนี้ยมันเกิดจาก
อ่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการทัวร์หนักนะครับ
เจอคนเยอะ
ในช่วงแรกตอนที่ยังจัดการไม่ได้ครับงานมันค่อนข้างถี่แล้วก็ พบเจอคนนะครับเราก็ป้องกันได้แค่ประมาณนึงแล้วเมื่อเวลาเราภูมิตกอ่ะเราก็รับเชื้อได้ง่ายก็เลยทำให้ล่าสุดเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี ไป
พักไปกี่วันคะ
โอ้เป็น หนึ่งเป็นสัปดาห์เลยครับจริงๆตอนที่หายแล้วก็ยังไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังมีอาการเหมือนแบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนน่าจะรู้เวลาทานยาฆ่าเชื้อนานๆอ่ะมันร่างกายมันจะไม่ balance
มิวออนแอตลาสครับ
แล้วก็ทานข้าวไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเวทีนะฮะและเชิญ
ต้องต้องต้องปรับตัวครับ
ทั้งสี่คนนะฮะหนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปี
ต้องพยายาม ใช่
แล้ว
นะครับออกมาถ่ายภาพร่ว กันครับเชิญเลยฮะ
ยกเลิกงาน
ยกเลิกไปประมาณสี่สห้างานได้ครับในในช่วงเวลาเจ็ดวัน ใช่
เพิ่งหาย
เชิญเลยนะครับเชิญช่าง
เพิ่งหายเลยครับจริง
ตอนนี้ก็ยังไม่หายดี
ภาพนะฮะ
ๆถือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สื่อมวลชนนะฮะ
มีเวียนหัวบ้างครับ
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
จริงๆมันกระทบอะไรต่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราบ้างไหม
ใครถ่ายที่ยกมือฮะ
รอบเนี้ยไม่ไม่ไม่กระทบต่อเสียงแต่กระทบต่อเรื่องอ่าการกินข้าวเพราะว่ามันเหมือนเราอย่างที่บอกครับเราเราทานยาฆ่าเชื้อเป็นนานๆอ่ะมันเหมือนมันร่างกายผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรคือเราจะไม่ค่อยอยากทานอาหารอ่ะแล้วคืออย่างที่ทุกคนรู้คือช่วงนี้ผมพยายามมาออกกำลังกายครับแล้วการที่ผมเป็นคนผอมเนี่ยการที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้มันได้แต่ละกิโลอ่ะคือมันนานมาก
เพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักก่อนกว่าจะได้
สมมติว่าผมขึ้นมาห้ากิโลเงี้ย ป่วยทีหนึ่งอ่ะลงไปสองกิโลเงี้ย
และขอเสียงดังๆให้กับทั้งห้าหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีสองพันยี่สิบสอง
ห้ากิโลนี่ใช้เวลาสามสี่เดือนนะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าป่วยแค่ห้าวันเงี้ยลงไปสองกิโลเงี้ยผมก็
ดีใจด้วยครับทุกคน
ท้อแท้นิดนึง
อยากให้พูดถึงแฟนๆหน่อยแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอาการป่วยเราเยอะมากพอสมควรอยากให้
ดีใจด้วยนะฮะ
ครับ
พูดบอก
ดีใจด้วย
แฟน
ก็ขอบคุณครับผมจริงๆผมแอบแอบอ่านนะแบบ
เอาละครับเราผ่านการมอบรางวัลในช่วงที่สองกันไปแล้วนะฮะ
แอบแอบกดดูโซเชียลบ้างถ้าไม่ได้เวียนหัวเกินอะไรเงี้ย
เรามอบไปแล้วทั้งหมดกี่รางวัลทุกคน
เข้ามาดูสักสามวันทีอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่า
ยี่สิบรางวัลแล้วฮะ
เออเวลาผมอ่านแล้วผมรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นอย่างน้อยๆมันก็ทำให้ผมรู้สึก
พี่กลับบ้านใช่ไหมฮะ เรามอบไปแล้วเก้ารางวัลแล้วนะฮะเรายังเหลืออีกยี่สิบรางวัลให้ทุกคนได้
ก้าวข้าม ในแต่ละวันที่น่าเบื่อไปได้เพราะว่าการเป็นคนป่วยในแต่ละวันมันไม่มีอะไรเลยนอกจากการตื่นมาแล้วพยายามกินข้าวให้ได้และกินยาให้ตรงเวลาเสร็จแล้วนอกนั้นคือการนอน
ลุ้นกันตลอดงานเลยนะฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะ เราจะไปฟังเพลงเพราะๆอุ้ยบอกว่าเพลงเพราะๆอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นเพลงที่ทุกคนจะนั่งไม่
อย่างเดียวเท่านั้น ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับที่เป็นห่วงพวกเราแล้วก็ เหมือน
ที่เลย
ให้กำลังใจกันเสมอให้เรา
นะฮะถ้าเขาขึ้นมาทุกคนจะนั่งอยู่ไม่ได้ฮะ
ก้าวข้ามผ่านวันที่น่าเบื่อไปได้อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็คิดว่า
เพราะทีมงานเราจะเก็บเก้าอี้แล้ว
โอเค เราก็ต้องดูแลตัวเองแหละให้เรากลับมาหายเร็วเพื่อที่จะได้ออกมาเจอแฟนเพลงเร็วๆ
นะฮะอันนี้ที่พูดเล่นนะฮะแต่ทุกคนจะสนุก